สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ มีคำถามมีข้อสงสัยครับว่าประกันจ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยหรือ และอะไรการเสื่อมสภาพจากการใช้งานด้วย เราร่วมจ่ายทั้งๆที่เราเองก็เป็นฝ่ายถูกไม่น่าจะต้องเสียตังค์สักบาท ประการแรกครับ อะไหล่มีการเสื่อมสภาพจากการใช้งานได้ด้วยหรือ ได้ครับตัวอย่างง่ายๆนะครับ สิ่งที่ติดมากับรถยนต์นะฮะถ้าหากว่าไม่เกิดอุบัติเหตุเวลาต้องเปลี่ยน อันนี้ก็คือการเสื่อมสภาพจากการใช้งาน เช่น สายพาน ปืนล้อ โช้คอัพ ฟรีปั๊ม แบตเตอรี่ น้ำมันเครื่อง น้ำยาแอร์ ยางรถยนต์ เป็นต้นครับ และการจ่ายสินไหมทดแทน กรณีประกันภัยรถยนต์เนี่ยบริษัทประกันภัยให้จ่ายตามความเสียหายจริงเท่านั้น การที่ให้ผู้ประกันภัยร่วมจ่ายเป็นการตกลงกันว่าสิ่งที่เสียหายนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ใช้แล้วสึกหรอหรือเสื่อมสภาพนั่นเองครับ หากข้อเท็จจริงเป็นที่ประจักษ์ว่าความเสื่อมสภาพนั้นเป็นเสื่อมสภาพแค่ สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็อาจจะร่วมจ่ายได้ สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกัน หลักการชดใช้สินไหมทดแทนก็คือ หนึ่ง ซ่อมแซมกลับสู่สภาพเดิม สอง หาสิ่งอื่นที่เหมือนกันหรือใกล้เคียงกันมาเปลี่ยน หรือ สาม ชดใช้เป็นตัวเงิน ดังนั้นบริษัทจึงมีสิทธิ์ที่จะเรียกเก็บค่าเสื่อมสภาพจากการใช้งานได้ครับ แต่อันนี้ต้องจบด้วยการเจรจา กรณีที่เราเป็นฝ่ายถูกทำไมจะต้องจ่ายเงินด้วย อันนี้ก็เป็นคำตอบเดียวกันครับ ต้องจบด้วยการเจรจาครับ ทีนี้ต้องเข้าใจเรื่องของอะไหล่นะครับว่ารถเมื่อมีการใช้แล้วเนี่ยอะไหล่มันก็จะต้องมีการเสื่อมสภาพจากการใช้งานงั้นเวลาเขาชดใช้สินไหมเนี่ยเขาก็จะใช้กันตามข้อเท็จจริงที่เห็นนะฮะ ดังนั้นอะไหล่เก่ามาก็เก่าไป ใหม่มาก็ใหม่ไป แท้มาก็แท้ไป เทียมมาก็เทียมไป หรือรถใช้มาหลายปีก็ใช้อะไหล่แท้ แต่ถอดมาจากรถที่เป็นรุ่นเดียวกัน ปีเดียวกันแบบนี้ก็ได้ครับ หรือถ้าหากว่าหาอะไรไม่ได้ ก็คุมเป็นราคามา แล้วก็ซื้ออะไหล่เสมือนเข้ามาแทน ซึ่งก็เราก็จะเจอนะครับว่าจะเป็นพวกของไต้หวันบ้างอะไรบ้าง แบบนี้เป็นต้นครับ ครับ บางกรณีเช่นรถไปลงข้างทางนะครับ ทำให้ยางแตก แม็กพังลูกปืนล้อเสียหาย แบบนี้นะครับ ประกันบอกให้จ่าย ห้าสิบ ห้าสิบ แต่พอมีการเจรจากันเกิดขึ้นเนี่ย ก็จะรู้ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยรถเพิ่งจะเปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนแม็ก เปลี่ยนยางอะไรต่างๆมา ก็ เหลือให้ประกันให้เราจ่ายเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการเจรจาจริงๆ ครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ ก็กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ ผมอาจารย์สุธีจะสร้างสรรค์คลิปดีๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับชมและรับฟังกันต่อไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ